ทำนายความฝัน เลขนำโชค ฝันเห็นลูกครึ่ง ฝันเห็นลูกครึ่งผิวดำ ฝันเห็น ลูกครึ่งไทย นิโก ไทยอินเดีย ไทยปากีสถาน ไทย ลูกครึ่งไทยกับพวกอาหรับ ลูกครึ่งไทยกับอาหรับผิวดำ ลูกครึ่งไทย ลูกครึ่งไทยกับ คนผิวสีอ่ะ คนอเมริกันผิวสี คนอาหรับผิวดำ คนบังคลาเทศผิวดำ คนอินโดผิวดำ คนพม่าดำหรือเขมรดำเนี่ย ให้ตีไปในทางไม่ดีค่ะ ฝันเห็นลูกครึ่งผิวดำเนี่ย แปลว่า มีคนอิจฉาริษยา มีคนคิดทำร้าย ฝันเห็นลูกครึ่งผิวดำ แปลว่า คุณถูกคนปองร้าย มีคนคิดร้าย มีคนอิจฉาริษยา ฝันเห็นลูกครึ่งผิวดำ ถูกคนกลั่นแกล้งรังแก แปลว่าธุรกิจของคุณจะเจริญเติบโตไปได้ด้วยดีค่ะ ฝันเห็นลูกครึ่งผิวดำ ให้ระวังจะถูกปองร้าย มีคนอิจฉา มีคนคิดกลั่นแกล้ง ฝันเห็นลูกครึ่งผิวดำ เจ็บไข้ได้ป่วย จะมีญาติมาขอความช่วยเหลือ ท่านจะได้รับข่าวดี ในเรื่องหน้าที่การงาน ธุรกิจของท่านเนี่ยจะเจริญเติบโตไปได้ด้วยดี ฝันเห็นลูกครึ่งผิวดำ จะนิโกอินเดียบังคลาเทศ อาหรับอินโดเขมรเนี่ย ให้ตีไปในทางไม่ดี เลขนำโชค 1 3 6 1 3 6 ฝันเห็นลูกครึ่งผิวดำเนี่ย ท่านจะต้องระมัดระวัง เพื่อนทรยศ จะถูกคนที่ตัวเองไว้ใจทรยศหักหลัง ถูก เพื่อนคิดไม่ซื่อ ให้ระวังจะถูกทำร้ายร่างกาย หรือมีคนคิดร้าย ฝันเห็นลูกครึ่งผิวดำ ให้ระวังเรื่องหายนะ เรื่องไม่ดีกำลังรออยู่ในเบื้องหน้า ฝันเห็นลูกครึ่งผิวดำนะคะ ให้แก้เคล็ดโดยการไป ไหว้พระราหู ด้วยของดำ8อย่าง กาแฟเฉาก๊วยโอเลี้ยง ขนมดำๆลูกอมดำๆให้ไปไหว้ราหูนะคะ จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา ให้ไปไหว้รูปปั้น พระราหู ในวัด ที่ท่านสะดวก วัดใกล้บ้านหรือวัดดังก็ได้ค่ะ